พี่น้องชาวเชียงรายและผู้รักกีฬาห้ามพลาด พบกับความยิ่งใหญ่ของการแข่งขันกีฬาริมกกเกมส์ สองพันยี่สิบห้า มหกรรมรวมพลคนรักสุขภาพ และพลังแห่งการกีฬา ที่พวกเราทุกคนจะได้มีส่วนร่วมสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ ริมฝั่งน้ำกกอันงดงาม
เราไม่ได้มีแค่การแข่งขันกีฬาที่เข้มข้นเพียงเท่านั้น แต่เราได้ยกระดับกีฬาริมกกให้เป็นเวทีแห่งการแสดงออกทางศิลปะและนวัตกรรม
ทุกๆท่านจะได้ตื่นตาตื่นใจไปกับขบวนพาเหรดสุดตระการตา การแสดงเชียร์ที่ไม่ธรรมดา และการแข่งขันกีฬาที่เต็มไปด้วยพลัง
กีฬาริมกกเกม สองพันยี่สิบห้า คือเทศกาลที่รวมเอาพลังแห่งการแข่งขัน ศิลปะและความคิดสร้างสรรค์รวมเข้าไว้ด้วยกัน คุณจะได้สัมผัสกับบรรยากาศ ความสนุกสนาน แรงบันดาลใจ และความสามัคคีของคนในท้องถิ่น
เรามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างประวัติศาสตร์ และร่วมชมร่วมเชียร์ณเม็งรายมหาราชวิทยาคม วันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ กรกฎาคมนี้ แล้วเจอกันริมกกเกม
Come together and make history and share our sports at Rimkok Games. Hey Simon, do you know when the Rimkok Games are taking place?
Of course, it takes place from the twenty-sixth to the thirtieth of July.
Oh yeah? And where?
At Mengrai Maharaj Vithayakhom School. Oh.
Oh yeah! See you, Rimkok Games.
At
让我们一起创造历史，一起见证，一起欢呼。
啊，你知道举办ริมกก运动会吗？嗯，什么时候举行？
ริมกก运动会将于七月二十六日至三十日在明莱中学举行。
嗯？啊，知道，在ริมกกเกม见。